คำเตือน คลิปทุกอย่างเป็นการตกปลา ไม่มีคำว่าผิดถูก และคำพูดสุภาพที่ไม่อาจความได้ เด็กที่ยังไม่ถึง สิบแปด ควรเป็นตามพ่อแม่มาดูด้วย และการทดลองสุ่มเหยื่อตกปลา คลิปที่เห็นคนอื่นเขาไม่ทำ อย่าเลียนแบบมันเปลือง
กราบสวัสดี นะๆทุกท่านนะครับที่มาชมช่อง Fluke Fishing นะครับ นะช่องนี้เป็นช่องตกปลานะครับที่ รวมสาระดีๆทุกท่าน ไว้ครบครันนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เราจะมา ทำกับดัก กับดักล่อปลานะครับกับดักดักปลาว่างั้นเถอะ ของที่ต้องใช้ครับขวด ขวดหนึ่งใบนะครับ พี่น้องครับขวดหนึ่งใบ เราจะทำการนะครับเราจะทำการตัด ตัดตรงนี้ นะครับพอเราตัดตรงนี้เสร็จ นะครับเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับ โอเคครับเราจะมาทำการตัดกันเลย เสียงนกเสียงกาอาจจะเข้าไปมั่งนะครับต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวไฟฟ้าก็น่าจะดีขึ้น โอเคพอเราได้นี้ครับ เอาขวาออกไป ขวด ขวดนะครับ ขวดที่เราตัดมาได้ แนะนำ แนะนำอย่างยิ่งนะครับให้ไปเจาะรู นะเจาะไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี ใช้คัตเตอร์ คัตเตอร์ครับกรีดอย่างนี้ครับ เจาะไปเลย เจาะเป็นรูปตัวกระบาดนะครับ นี่ครับ จากนั้น แล้วก็ดันครับ ดันให้มันมีเกิดช่องรู เกิดช่องรูนะครับ ทำอย่างนี้ไป สักสี่ห้ารูนะครับให้มันจม นะ ครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเราจะตัดมาเลยครับ จากการทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เสียงอาจจะรบกวนไปหน่อยนะครับเอ่อต้องขออภัยด้วย พอเราจะตัดเสร็จนะครับ ตัดเสร็จนะ ย้ำตัดเสร็จแล้วครับ เจาะรูเรียบร้อยนะ เราก็ สมมติ นี่เป็นอาหารนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปิด ไม่ต้องทำอะไรครับ ปิดไป ปิดรูไปเลย ปิดรูไปนะครับ หาไม้ นะ หาไม้ มาใส่ตรงนี้ที่เราเจาะนะ เดี๋ยวจะทำการทดลองให้ใน อี พี ต่อไป เพราะว่าผมก็ทำไว้อยู่หลายขวดเหมือนกันนะครับ นะ ก็ บางส่วนอาจจะตัด ไปบ้าง คลิปนี้อาจจะมีการตัดนะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าคลิปใหม่ นะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ที่ดักปลา ใช้ดีครับ ต้นทุนต่ำ ไม่ต้องมีอะไรมากครับ หาไม้มาปักหรือไม่ก็เอา เจาะรูเอาเชือกผูกอย่างนี้ครับ แล้วโยนทิ้งลงน้ำ นะ มันก็ สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ถามว่าดักปลาอะไรครับ ดัก มันก็ดักปลาพวกปลาซิว ปลาซิว พวกปลาน้อยๆครับ ปลาน้อยกุ้ง อ่ะ กุ้งผมก็เคยได้นะครับ กุ้ง ดักได้ปลาน้อยนะครับ ตามแม่น้ำ หรือบึงบ่อนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้าหาก ผม พูดไม่ค่อยดีนะ ก็ สุดท้ายจริงๆละ ก็อย่าลืมกด subscribe ลืมกดกระดิ่ง อาจจะมีคลิปดีๆ กดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ด้วยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ